จนตาย
หยุดเออ
โลโลมันอยู่ทางนั้นโลโลโล
ว้าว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 
แล้วโลมึงล่างนะฮะ
เอ้ย อ่า มัดโอเปน
หาทางต่อโลหาทางต่อ
ตาย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงโลเออนี่ไงกูเจอละกูเจอละกูเจอแล้ว
รอด้วยสิ
กิ้วมานี่ เฮ้ย
ตอนนี้มันอยู่ตรงไอ้ไอ้มุม
อิสระ
มุมห้อง ไปไหนกันน่ะ
โลกูเจออิสระ อยู่ล่างสุด
โอเค
ล่างสุด นี่นี่นี่โล
<laughs> เราออกมาได้แล้ว
อิสระ มั้ง ยัง ออกไปยังไม่ได้โล
กระดูกที่โอ้โหคนใหญ่เลย
จนตาย
หยุดเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล เฮ้ย เออ
เสียงนาฬิกาปลุกสุดยอดไปเลย
เหมือนกัน
แต่ว่าข้างล่างมันมี มันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยโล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 
ถ้าข้างบนมาได้แล้วเหรอ
โล
เอ๊ะ
ไปได้แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ โฮเลสไว
นี่ไงคี
เฮ้ยกุญแจ เก็บยัง
เอาให้อีคิว
ไอ้คิว
เป็นผู้นำ
เราอยู่ท่านแบบนี่นี่นี่ตรงนี้ อุ้ยด็อก ด็อกไปไหน
โอ้
อย่า
โลว่า
คิว คิว คิวคิว คิวคิว
ไอคิวจะตาย
อย่า ด็อก
ไอคิวตายแน่นอน
นี่ นี่ด็อกด็อก
โอ้
นี่นี่ดูนี่นี่ ดูนี่ เอ๊ะเอ๊ะ เลี้ยงหมา เปิดวัว อุ๊ย
โลอะไร
ลามะ ขี่ไม่ได้แป๊บนึง อยากได้อาน มันเก็บของได้ด้วย
ไปโล
หมาทำอะไร
อัน เอโลไป ไปล่างก่อน
ไป
ไปไปล่างล่าง
ไปด้านล่างดีกว่า ได้ด็อกแล้ว บ๊อบล่ะ
โลไป เอ้ย
ตีมันด็อกก็จัดการมัน ด็อกก็ด็อกก็
ตาย หมด
อ่ะ
เออ เอา
โอ้ทำไมไม่จัดการมันล่ะ อู้อู้ ด็อกจัดการมัน ฆ่ามัน จัดการมันด็อก แต่เราออกไปไหนไม่ได้เลย
ออกไปไม่ได้
เอ๊ะ
รอ รอ
จัดการมันด็อก
โลกมึงกลับไปดิโลกมึงก็รอก่อนดิเดี๋ยวมันก็ไป ออกไม่ได้
เราต้องหลบสายตามันเหรอโอเคโอเค เฮ้ยวิธีหลบสายตาเขียวเขียวเขียว อีมองไม่เห็นเลย มองไม่ไม่เห็นตาแน่นอน
ไปยังวะ ไปแล้ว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 
ไปแล้วเหรอ
ลงไปชั้นล่างไปเอ้ยเอ้ยเฮีย
นั่นไง
เอ้ย โอ้โหมึงฝั่งนี้
เนี่ย
ทำนั่งดิ
Nope. ไม่
ผมก็ตบแม่งเลย
เดี๋ยวมันกัด ตบทำไมล่ะหมาไม่เห็นเกี่ยวกับเกมตรงไหนเลย
ไอ้เร็วโอ้
แล้วมันขึ้นมาด้วยแล้ว
ไปไปอีกไปอีกทางก็ได้ไปไปไป
แล้วก็ใจไปแต่ทางนั้นอ่ะบีบี
ไปยืม ไปอยู่ล่างสุด แล้วมันก็อยู่ล่างสุดด้วยโลก มันอยู่ล่างสุด แล้วกูก็อยู่ใกล้มันด้วยแล้วมันก็มองหน้ากู
ด็อกล่ะ
ไม่รู้
ด็อกตายเลย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ล่างสุดเนี่ย
ล่างสุดเหรอ
เออมันอยู่ล่างสุดกูอยู่ล่างสุดเหมือนกัน
ไปก่อนเลยคิว
ไอ้
ไป
ไอ้
มันออกไปยังไปแล้วแหละ
ไอ้ไอ้ โอ้โห โล
อะไร
กูโดนตีไอ้สัส โลมึงรอมามึงรอให้กูไปตายโอ้มึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลัง
อ้าวมาอีกแล้วโอ้ย นี่เออ
ไอ้ ไอ้ หลบอีกแล้ว
มันต้องรอมาฉัน
เดี๋ยวนะ เราต้องไปตรงไหนกันเนี่ย
นี่เข้าไปทางนี้แล้วมันก็จะมี ประตูเปิด เปิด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 
ของปรุงยาด้วย บ๊อบสองบ๊อบหนึ่งบ๊อบสอง มีชุดเกราะ
โลห้องเปิดครบยังวะนับก่อน
ไม่แน่ใจ
โลอีกห้องเดียว
ห้องเดียวนะ
ห้องเดียวที่โลมันคือห้องไอ้นั่นอะที่มันเป็น ที่อยู่ข้างนอกอะ คือนั่นเลย วิ่งเลย โอ้
มันดักเลย ล่อมันมาล่อมันออกมาโอเค มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เข้าไปแล้ว ย่า โลกูเข้ามาแล้ว
เข้าไป
อีคิวอีคิว อี
อย่าเปิดไอ้ นาฬิกาปลุก
โอ้มันมีแต่ ไอ้นาฬิกาปลุกอะโอ้ มีแค่หางเดียวอะโล นาฬิกาปลุก ดูดิ
ติ๊ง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 
อีคิวตาย อ่ะ โลโลโล
มันมันมันมา
โล
ติ๊ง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 โอ้โห
อู้อู้อู้ ไอ้ เหี้ยนาฬิกา ไอ้
ติ๊ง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 
โลกวิ่งเข้าไป
เออ
ในห้องนาฬิกาปลุกละ
ติ๊งติ๊ง
ไอ้เหี้ย
มันมันยังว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 ัง รอโอเคโอเคไปได้คิว ติ๊งติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊ง
อย่าอย่า ห้าโล
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดเสร็จแล้วโลไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
ฮะ เปิดแล้วเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วโล
เอาเอาเนื้อทิ้งเอานี่ทิ้งเอาเอาเอาอาวุธทิ้งด้วยไม่มีประโยชน์
โลมึงอยู่ไหนอ่ะ
เอาอะไรทิ้งอีกดี
อยู่ที่สปอร์เหรอ
นี่เก็บอันนี้ไว้
ครับ โอ้ยโอ้ย ไอ้โลมึงเอามาจาก
มันได้ เอามาจากไอ้ห้องนาฬิกาปลุก
เออเฮ้ยเฮ้ยอยากได้อ่ะ
มันปาไม่โดน
เอ้ย โลไม่สู้กลับอ่ะ
โอ้มันกลับมาแล้ว มันไม่ได้ enchant ถ้า enchant มันจะสามารถดึงกลับมาได้แต่นี้ไม่
เอ้ยคิว ไอ้คิวมานี่ มานี่
รอด้วย
ทราบกัน แป๊บนึง โลมึงปาไว้ไหนอะ
ไม่รู้
ล่าสุดมึงอยู่ไหนอะโลล่าสุดที่มึงตายอ่ะอยู่ชั้นไหน
ตรงบันไดสักชั้นหนึ่งเนี่ยแหละ
Two thousand years later.
โอ้ข้างล่างเนี่ย ที่ระเบิดเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
กับดักโลกับดัก
เฮ้ย
ใช่เปล่าวะ
แป๊บนึง
ว่ากับดักแน่นอน
อี
ใครกล้าจะเสี่ยงไหม
อ่ะ
โอ้เอ้ย
ฮะ
หมดแล้วอะโลแค่รอบเดียวอะค่ะ
ไปเถอะ อะไรไม่รู้
โหลดลงท่อ อืม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
loading อ๋อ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 
loading
loading
loading วาย
ว้าว้
เช่นน้ำเน่า
chapter สาม